ทุกคนครับนี่คือไต้หวันเหนือครับ
พวกแกคงไม่เคยรู้ว่าที่นี่เคยเป็นเหมืองทองเก่าและนี่คือจิวเฟินในหน้าฝน
หมู่บ้านทางตอนเหนือของไต้หวันครับ
ขนาดคนส่งหนังสือพิมพ์ยังต้องขับขึ้นเขาแกดูดิ
โอ้โห ทางจากไทเปมาประมาณ1ชั่วโมงเวลาเราเดินลงมาเที่ยวมันก็จะง่ายครับแต่ขากลับก็จะเหนื่อยนิดนึงนะฮะอันนี้เซเว่นเขา เซเว่นอีเลฟเว่นของไต้หวันฮะ
นี่คือหมู่บ้านที่จะทำให้แกเป็นคน slow life มารู้จักจิวเฟินกันเถอะ
ถ้าถามว่ามันแพงไหมนะต้องตอบว่า ราคาเท่าบ้านเรา ของฝากของกินของใช้ราคาเท่าๆกันนะครับไม่ต่าง
มันมีสองฤดูคือร้อนกับฝนเพราะยังไม่ถึงหน้าหนาว
ก็อากาศจะแปรปรวนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีลม เดี๋ยว ฝนตก คือก็จะเป็นพวกของกินเยอะครับของกินแล้วก็ของฝากอะไรอย่างนี้
ของกระจุกกระจิกของฝากเนี่ยต้องยกให้ไต้หวันเขาเลยนะอาหารตะมุตะมิของเขาเนี่ยโอ้ยดี
อันนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายนะครับสำหรับคนที่ ไม่กิน เนื้อสัตว์นะครับเป็นผักล้วนๆจึงไม่ใช่กู
ส่วนหนึ่งบางคนก็มาถ่ายรูปนะมาทำ photobook กันเพราะที่นี่เขาให้ถ่ายรูปทั้งร้านทั้งอะไรถ่ายได้หมดเลย
อันนี้เป็นร้านของทอดครับทุกอย่างชุบแป้งทอดหมดเลย
ป้าเขาเก็บอะไรมาได้นะป้าเขาเอามาทอดหมดทุกอย่างเนี่ยฉันเลยขอชิม
Thank you.
และแกจะพบได้มากสุดนั่นก็คือร้านชงชา
Tea oolong tea.
อูหลงชีโอ เค
This one Alishan High Mountain.
ยืน1 ชั่วโมงเขาก็ให้แกชิม1 ชั่วโมงอ่ะเขาชอบโชว์ไงประเทศเนี้ยโชว์
Okay, you have
ไอ้อานพอแล้วมั้ง
stronger, yeah.
อ๋อ special อันนี้
Special ginseng, ginseng.
มันน่ะ
ฉันชอบนะเขาติดเมนูไว้ชัดเจนเลย
โอเคผมว่าร้านนี้น่ากิน ดูสะอาดดีครับ Hello เดี๋ยวเรา มันมีหมูหวานครับผมอยากลองกินหมูหวานจานละ40 บาท
มีหลายอย่างที่ฉันอยากลองนะฉันเลือกแป๊บ
ทุกคนภาษาไทย What are this and one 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 โอเค
วิธีการสั่งก็ไม่ได้ยากนะนี่คือข้าวหมูหวานนะประมาณ50 บาท
เหมือนพริกน้ำปลาเลยอะ
และพวกติ่มซำนี่ก็
บ่งบอกว่าร้อนแน่ๆเวลาเรากินข้าวต้มใช่ป่ะข้าวต้มที่ไทยจะเป็นข้าวต้มแบบ ข้าวต้มหมูหวาน <laughs> แต่มันน้อยมากพอตักไปตักมาคือแบบ นี่มันวิญญาณหมูน้อย หวานเขากับหวานเราต่างกันครับหวานเขาแบบไม่ได้หวานอะ <laughs> เป็นหวานเขาประมาณ จืดผสมเราอะเป็นเหมือนเป็นไซเดอร์ครับไม่น่าใช่ชา โอ้ เกี๊ยวหมูครับ ของไต้หวัน
กูแซดกับหมูหวานมาแล้วอันนี้รอดไหม
อร่อยลงตัวไม่ยัดอะไรเยอะเกินไปทำเป็นแน่นนี่เอาเหรียญให้เขาเลย คือผมเดินเดินอยู่จะได้ยินฮัลโหลฮัลโหลคือใจผมอะได้ยินคิดในใจเสมอว่า เขาเรียกสุดหล่อสุดหล่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ คือขนมอะไร มันคือขนมอะไร ทำไมคนต่อคิวกันเยอะจัง
เต้าฟูหรือเต้าหู้เนี่ยของดีบ้านครับ
นี่น่ากินอ่ะ โอเค
มันเป็นชาไข่มุกที่ทำไว้แล้ว
ไม่รอให้กูชงอะไรก่อนเลยนะ
ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยและฉันก็พอจะเดาออกว่ามันน่าจะไม่รอดปะวะ
ก็ ยิ่งเริ่มใกล้เย็นๆก็คนเริ่มแน่นแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ จะสวอปไปจริงๆแล้วต่างชาติ เป็นจุดที่ไต้หวันที่เป็นไต้หวันต่างชาติเยอะนะเป็นแบบพวกฝรั่งอะไรเงี้ย
แค่จะเจอสองอย่างเยอะมากเต้าหู้และก็ชาเต้าหู้และก็ชาเนี่ยฉันเผื่อไปสบตาลุงเขาลุงเขาชวนกิน
That's right. เดี๋ยวเรารออีกแป๊บเดียวครับอีกพักเดียว รอให้ ฝนเนี่ยเขาตกแบบ พอดีปุ๊บเลิศพระอาทิตย์ตกมันจะสวยมาก
ถ้าแกมีเวลาแนะนำให้เดินลัดเลาะลัดเลาะนะทางเดินมันเยอะมากเว้ยเพื่อน
อันนี้เป็นกาแฟขี้ชะมดนะครับ
ที่ไทยประมาณ200กว่านะ
Signature อ๋อพี่
คนไทยที่มาที่นี่อย่าเพ้อนินทาใครเลยนะเว้ยดู
ไอ้สั่งไง โอ้จริงเหรอก็มีไฟก็เลย
ฉันว่าปีหนึ่งนี่ซิงฟูถังได้เงินจากพีเพอร์ไทยแลนด์เยอะมากถ้าเอาถุงคลุมหัวเนี่ยคนไทยแน่นอน
Hot coffee
ร้านกาแฟที่นี่เนี่ย feel จะเป็นแบบนี้หมดเลย
มันจะเป็นแบบยื่นๆออกมาแล้วมันเป็นได้ทั้งวิวเมืองวิว ป่า
มันจะดีแค่ไหนถ้าตื่นมาแล้วเจอวิวแบบนี้ และกาแฟเขาเน้นหอมหอม
ทุกคนครับนี่คือไต้หวันเหนือครับ
และเมื่อถึงเวลาเย็นนะอุ้ยคนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆโคมแดงก็จะเปิดไฟสว่างโล่เลย ใช่ฉันไปนอนหลับในร้านชงชามาอุ้ยสบาย ร้านนี้อยู่แถวหน้าทางเข้าฉันแนะนำเลยนะอุ้ยเมนูอาหารเขากินง่าย
ของไม่ได้แพงเลยนะ อันเนี้ยยอมรับว่าอันเนี้ยอาจจะ150 บาทประมาณ150แต่มันก็ไม่ได้แพงมาก เนี่ยดูดิโอ้โหหมูดูดิ เอาแตะปุ๊บขาดแตะปุ๊บขาด
มื้อนี้ประมาณ200กว่าบาทนะก็ถือว่าโอเค
ไก่เย็นเจี๊ยบ ดีเฮียครับ อันนี้เป็นไก่เย็น ดูไก่เขาดิ ดึงๆ ประเทศนี้คนไทยอยู่ได้กินได้
เอาแหละ มาดูความงดงามของหมู่บ้านโคมแดง
โอเค
โอเค Mẹ luôn đi.
One, two, three. Hey guys, this is Taiwan.
และเราจะเจอกันใหม่ในฤดูหนาว เหนืออื่นใดคือความน่ารักของคนไต้หวัน หมู่บ้านโคมแดงจิวเฟินที่วิจิตรและงดงาม ถึงชาวไต้หวัน ขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้ รักนะ พันธมิตรชานมของคนไทย